ได้ยินว่าฮ่องเต้ซีเซียก็ชื่นชมพี่รองมากอยู่เหมือนกัน ยังบอกว่าจะจัดงานเฉลิมฉลองตอนพี่รองแต่งงานกับองค์หญิงด้วย
คิดไม่ถึงว่าท่านซีจูที่ดูซื่อบื้อจะสามารถเอาชนะใจองค์หญิงได้ เรื่องของบุพเพวาสนาช่างมหัศจรรย์จริงๆ
น้องสาม
อ๋อ พี่รอง
มา
<laughs> พี่รอง
น้องสาม
<laughs> ยินดีด้วยนะ
ท่านซีจูยินดีด้วยนะ
ขอบคุณนะ ขอบคุณทุกคนนะวันนี้ข้าพาองค์หญิงมาพบพวกเจ้าโดยเฉพาะเลย
โอ้ว้าวสวยมากเลย
คารวะ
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 องค์หญิง
องค์หญิง
องค์หญิงทุกคนไม่ต้องเกรงใจ องค์หญิงมานั่งก่อนสิมา
อ๋อเชิญ
เอ๊ะน้องสามพี่ใหญ่อยู่ไหนทำไมไม่เห็นเขาล่ะ
อ๋อ ฮ่องเต้ต้าเหลียวเรียกพบพี่ใหญ่ด่วนเขากลับไปที่ต้าเหลียวแล้วละ
ฮะ ถ้าข้ารู้แต่แรกว่าพี่ใหญ่เขารีบไป ข้าควรจะพาองค์หญิงไปพบเขาก่อนนะ
นี่พี่รองวันหน้าเราสามพี่น้องยังมีโอกาสพบกันอีกมากท่านเอาใจใส่กับเมืองกูที่ท่านคิดถึงทุกวันก่อนเถอะนะ
เออ น้องสามเจ้าชอบล้อข้าเล่นอยู่เรื่อยเลย
เปล่านะ องค์หญิงแจกเทียบเชิญคัดเลือกราชบุตรเขยความจริงเพื่อตามหาพี่รองเรื่องนี้ต้องกลายเป็นตำนานของซีเซียข้าดีใจแทนพวกท่านด้วยใจจริงขอให้พวกท่านรักกันจนแก่เฒ่ามีลูกโดยเร็ว
โบราณว่าบุพเพสันนิวาสทอดไกลพันลี้ทั้งหมดนี้เพราะว่าท่านซีจูมีเมตตาถึงมีบุพเพสันนิวาสดีๆเช่นนี้ <laughs> เอ๊ะคุณชายมู่หยงท่านมาแล้วเหรอ
ข้าคิดว่าคุณชายมู่หยงมาเพื่อที่จะอวยพรให้กับพี่รองและองค์หญิงซะอีกนั้นเนี่ย
พูดถูกแล้ว ข้าน้อยมาอวยพรจริงๆ
เฮ้ยข้าว่าเสแสร้งจอมปลอมมากกว่ามั้งฮะ
ยายดูคนนี้พูดอะไร
คุณชายมู่หยงสำรวมตัวด้วย
เจ้า
คุณชายมู่หยง หากท่านมาอวยพรข้ากับเมิ่งหลาง ข้าก็ขอขอบคุณท่าน แต่ถ้าหากท่านมาหาเรื่องเมิ่งหลางรวมทั้งเพื่อนๆของเขาแล้วก็งั้นท่านก็อย่าว่าข้าไม่เห็นท่านเป็นแขกสำคัญนะ
อืม
องค์หญิง ข้าเสียใจมากที่ไม่อาจเอาชนะใจท่าน แต่ที่มู่หยงฟู่มาครั้งนี้เพื่อมาอวยพรให้กับพวกท่านจริงๆขอให้พวกท่านมีความสุข อ๋อ ข้าน้อยยังมีธุระไม่อยากรบกวนพวกท่านแล้วขอตัวก่อน